เอานะครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี บอยทุกคนทุกท่านนะครับผมสวัสดีพี่น้องชาวงัวนะครับสำหรับเช้านี้นะครับบอยเดินทางมาที่ตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จนะครับตลาดมีทุกเสาร์วันอาทิตย์นะครับพี่น้องครับผู้ใดจะเข้ามาจับจ่ายซื้อขายนะครับ เข้ามาได้นะครับผม เอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บอยในคลิปต่อไปครับพี่น้องเข้ามาเบิ่งว่าคมแดกก็พอเรานะครับ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับยังต่อรองได้อีกนะครับ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ ลูกสาวเคยเป็นลัมปีสกินนะครับพี่น้องครับเอา แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ เอา เบอร์บ่ทันมานะครับพี่น้องเอาไปเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยนะครับทีมงานเพิ่นไปหาซื้องัวอยู่นะครับ เราไปเบิ่งแม่สาวนะครับในตลาดนะครับ โอ้ ไม่เห็นพอพันเอาพอพันก่อนแล้วครับพี่น้องครับ หลายบ่ได้ไอ้ แม่ลูก
แม่ลูกห้องหกสิบห้า
หกหมื่นห้านะครับลูกไส้พอได้คือรัวเถอะ
ลูกไส้ สามหนึ่งครับ
ลูกไส้ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับนั่นบ่แม่เพิ่น
แม่นครับ
ว้าพี่น้อง ผิดกันเลยนะครับผมเม็ดสีว่าสิเป็นเม็ดสีเนื้อหนังนะครับผม งามๆครับเอาลูกสามหนึ่งจักเดือนไร
ต่อแปดเดือนแล้วครับ
สิเข้าแปดเดือนนะครับใบเบอร์หลอดครบเนาะ
ครับผม
ใบเบอร์หลอดครบนะครับแยกตะลูกเยอะกว่าได้
อยากตุลูกอะ สามสิบเจ็ด
ลูกสามหมื่นเจ็ดแม่ยักบาท
มันเหลือแม่แค่นั้นหรือ แม่ก็จะเศร้ากว่านี่แหละ
แม่บ่ทันท้องไป
บ่ครับเป็นสัตว์แล้วนี่
แม่เป็นสัตว์แล้วแต่ว่าบ่ทันท้องนะครับ
มันก็จะ มันจะแยกลูกว่ามันดูดน้ำไหล
เบิ่งผลงานการส่งลูกลูกขายแล้วบ่
ยังลูกว่าจะมาขายดิ
โอ้เอาว่าสิเอาลูกมาขายเอาแม่ไปไว้
ว่าว่าเอาแยกแม่ไปขายออกเสาลูกเก็บไว้
อ๋อนะครับพี่น้องคนที่เอาลูกไว้ว่าซั่นเบิ่งเนื้อหนังควายว่ามันสิตกดินพุ่นล่ะผลงานการส่งลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับสำหรับผู้ใดนะครับกำลังมองหาอยู่นะครับผมพอพันธุ์นะครับ พี่น้องให้ราคามากกับขายก็เนาะ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทหน่อยเนาะ
ครับผม
สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ อยู่ไกลอยู่ไกลโทรมาต่อรองเอาได้ครับพี่น้องส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับไปหาหนึ่งร้อยสามสิบพุ่นละ งัวแปดเดือนนะครับอนาคตไกลนะครับพอพันธุ์ เอาไปไว้คอกไว้รักนะครับคนมาเสื่องน้ำเบิดบ้านหมดแล้วครับพี่น้อง แม่ลูกหกหมื่นเท่าไหร่ก้อย
หมื่น ห้า
แม่ลูกหกหมื่นห้านะครับเอาไปทั้งคู่ก็ได้นะครับ
แม่นครับที่ครัวเลย
ลูกถือเอิ้นลูกแพงก็แม่แม่แม่ถือก็ลูกนะครับ
แม่นครับ
เอา ว่ามาทางใดไว้ของเฮา
เมื่อกาฬสินธุ์นี่ครับ
กาฬสินธุ์
อำเภอเมืองเขาเนี่ย
อำเภอเมืองนะครับแม่เพิ่นก็เป็นงัวโบดอยู่หน่อยเนาะ
ครับพวก
เป็นงัวโบดอยู่นะครับ
โกดครับผม
สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าพุ่นแล้วครับแม่เพิ่นนะครับผลงานการส่งลูกชัดเจนนะครับ เอาเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก้อย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สองสี่หนึ่งศูนย์
สองสี่หนึ่งศูนย์
ห้อยเนตรห้อยเนตรครับ
อ้ายหยังครับ ห้อยเนตรนะครับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์น้อยเนาะ
แม่นครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับไอ้มันๆนะครับผมนะครับงัวงามห้อยเนตรนะครับผมพอพันธุ์งามๆหล่อๆนะครับสำหรับพี่น้องนะครับทางบ่ว่าสิเป็นโคราชก็ดีนะครับว่าอยากได้พ่อพันธุ์หล่อๆนะครับ ตัวนี้แหละครับพี่น้องสุดหล่อแล้วนะครับผมในตลาดนะครับ
หน่อยครับ
มีตัวนี้แหละนะครับผมเอาไปปั้นเอา
ปั้นเนาะ
เอาขอบคุณหลายๆครับไอ้
ครับผม
เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปนะครับ เอาตัวต่อไปเลยนะครับเป็นงัวแม่สาวหน่อยนะครับพี่น้อง ส้มแม่สาวหน่อยก็ ผู้บ่าวเพิ่น หลายไปไหนครับผม สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เป็นงัวแดงด้วยครับพี่น้องงัวแดงงัวสาวหน่อยนะครับอายุชนปีไปน้อง
ยัง
บ่ทันฮอดปีเนาะ อายุยังบ่ทันฮอดปีนะครับ สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับส่วนสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบนะครับพี่น้อง ตำหนิมีบ่ครับ ตำหนิมีบ่ ตำหนิไม่มีนะครับ ประกันให้นะครับพี่น้องแข้งขานะครับดีนะครับงัวหน่อยนะครับ ยืนขอดจิกของามดีนะครับสำหรับผู้ใดทุนบ่หลายทุนบ่สูงนะครับ ราคาพร้อมส่งบ่ ของเฮา หรือว่าโทรมาต่อรองอีก ปิดเทอมบ่นี่ โอ้ปิดเทอมนะครับพี่น้องนี่แหละห้อยหนุ่มไฟแรงนะครับมาจับงัวซอยพ่อซอยแม่นะครับอนาคตไกลครับพี่น้องครับ สนับสนุนไว้นะครับผมผู้ทำมาหากินนะครับ เด็กน้อยรู้จักความนะครับพี่น้องผู้รู้จักความก็ดีดีนะครับผู้บ่รู้จักความก็ เอาอย่าไปเว้าถึงนะครับผม <laughs> เอาสองหมื่นเก้าพันบาทเนาะ ราคาห้องยังต่อรองได้อีกนะครับสำหรับพี่น้องเขาสนใจเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สองแปด
สองสองแปดนั่นก็
สองแปดศูนย์
สองแปดศูนย์
เก้าสาม
อิหยังเกาะ
เก้าสาม
เก้าอิหยังเกาะ
เก้าสามสอง
เอาอะไรใหม่เลยเบอร์ใดเกาะ ศูนย์ยัง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม เอา ศูนย์เก้าสามสองแปดศูนย์แล้วก็ยังอีก สี่ตัวลงท้ายอิหยัง เอาลองเราจะเกินเกินกล่องเล็กน้อยนะครับพี่น้อง งัวมาทางไหนของเฮา
แถวอำเภอใหม่ครับ
โยมเพื่อไม่บ้านใด
บ้านคำเชียงวัน
บ้านคำเชียงวันนะครับผมอยู่แถวก่อนหอดบ้านท่าโค้งอยู่เนาะ บ้านคำเชียงวันนะครับตำบลสาตำบลโนนแหลมทองเนาะ ตำบลโนนแหลมทองนะครับเข้าไปหาน้องเราได้น้องซื้อหยังเกาะ
ชื่อบอยครับ
น้องบอยเนาะอันนี้ล่ะผู้ใดสนใจนะครับงัวตัวนี้นะครับอยู่บ้านคำเชียงวันนะครับพี่น้อง ตำบลโนนแหลมทองนะครับอำเภอสาสขันจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยู่แถวๆบ้านบ่าวเอแหละครับพี่น้องครับ เนื้อหนังต้นโตดีอยู่ดอกพ่อไปเลี้ยงของน้องเรานะครับสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับน้อง นี่แหละครับในห้อย ถือว่า โอ้ เดี๋ยวขอไปชมงามๆนะครับพี่น้อง เพิ่นต่อรองกันอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าจะย่างเข้าไปนะครับ ให้เพิ่นต่อรองซื้อขายกันนะครับ หัวไหลเด้อครับพี่น้องทางนี้นะครับผม เจ้าของเพิ่นก็ย่างเลาะงัวเนี่ยอันนี้เนี่ยนะครับผม ตัวใดบ่ได้ถ่ายนะครับให้พี่น้องนะครับ สนใจตัวใดแบบใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ
มันขาดกันจังหวะนะ ขาดกันอยู่พันหนึ่ง
หลายปานใดก็พอราคามัน หลายปานใดครับ
ได้
แม่ลูก
สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับเอาได้ยินข่าวว่าเพิ่นให้จักบาทก็พอ
สี่หมื่นหก
เพิ่นให้สี่หมื่นหก
ครับ
นะครับขาดกันจักบาทก็ ขาดกันพันหนึ่ง เอาผู้พอเราเสียวพอเราเสียวสี่หมื่นเจ็ดพันบาทแม่ท้องไว้พอ
ท้องสองเดือน
ท้องได้สองเดือน ประกันเนาะ
ครับ
ประกันท้องนะครับนี่แหละซื้อสองได้สามนะครับเป็นงัวไทยกลางๆนะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบบวกนะครับแม่เพิ่นนะครับลูกสิเพียงแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลูกมันใหญ่เร็วกว่าแม่ตัวนี้ เอา สี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับราคาห้องนะครับแต่ว่ามีคนให้เราสี่หมื่นหกนะครับ ขาดกันบ่หลายดอกครับพี่น้องเดี๋ยวก็ย่างกลับขึ้นมาเอานะครับ เอาผู้สิแบ่งปันน้องพ่อเราไปเลี้ยงนะครับมันก็ตกตัวละเศร้ากว่าบาทเศร้ากว่านะครับ ตกตัวละเศร้าสามเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตกตัวละเศร้าสามคันตีเป็นตัวตีบ่แพงนี่ นะถ้ายกคู่ก็ยังมันสิแพงแต่ว่า มันบ่แพงหรอกครับพี่น้องงัวตัวละเศร้าสามนะครับ
ว่า เป็นตาเลี้ยง
พ่อเลี้ยงเนาะพ่อเนาะงัวไทยกินง่ายเลี้ยงง่ายนะครับ
อ่างานครับ ครับว่าได้กลาง
บ่ค่อยเป็นโรคเป็นภัยนะครับ เอาพ่ออยู่บ้านใดก็
อยู่หนองสีครับ
หนองกรุงศรีนะครับ งัวหลายบ่ของเฮา
บ่ครับ
ก็ได้มาตลอดเนาะ ได้มาตลอด
ได้ได้ตลอดอยู่ครับ
เอาถ้าพี่น้องเฮาสนใจนะครับอยากได้งัวแบบใดนะครับโทรติดต่อพ่อเบอร์ใดก็พ่อ
ศูนย์แปดสาม
เบอร์ติดศูนย์แปดสาม
สามห้าห้า
สามห้าห้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้านะครับพ่อหยังครับ
พ่อเนตร
พ่อเนตรเนาะพ่อเนตรหนองกรุงศรีนะครับผู้ใดสนใจนะครับเทียบพ่อเราได้งัว งาม งัวใส่การใส่งานก็สั่งได้เนาะพ่อเนาะผู้ใดอยู่ใกล้นะครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆเด้อครับผม เดี๋ยวบ่าวขยับเข้าไปในตลาดนะครับพื้นที่อาจจะคับแคบจักหน่อยนะครับ หลายบันไดไอ้ตัวหัวโล้น สามหมื่นหกพันบาทเนาะ สามหมื่นหกพันบาทนะครับเป็นงัวหัวโล้นนะครับ โล้นธรรมชาติโล้นแต่งเขาไอ้ แต่งเขาตัวน้อยเนาะส่วนสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้อง นี่ละ งามดีครับพี่น้องยืนเฉิดยืนงามดีอยู่นะครับนิสัยก็เชื่องนะครับ สามหมื่นหกพันบาทน้อย ราคาห้องนะครับต่อรองได้อีกนะครับต่อได้หน่อยได้หลายมาคุยกันกับเจ้าของงัวครับพี่น้องครับ นี่ละ โอ้งามดีครับ ตำหนิมีใบ ตำหนิไม่มีนะครับประกันให้สุยังนะครับงัวสาวเนาะ ได้ไหมตัวไอ้ ตัวนี้บาทตัวน้อยนี่ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาห้องนะครับ แยกแม่มาใหม่บ่อย แม่ตายหรือเพิ่นจังได โอ้เศร้าห้องแล้วนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับผู้ใดมีเงินหมื่นกว่าบาทก็มาเอางัวไปเลี้ยงได้เด้ครับพี่น้องบ่แม่นหมูเด้ซุมื้อนี้งัวนะครับผมหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ หูยาวจักบาทได้ สองหมื่นห้าพันบาทนะครับ เอาผู้ใดมักงัวหูยาวนะครับมาเอาก็ไปเราไปเลี้ยงนะครับผม สองหมื่นห้าพันบาทนะครับ ราคาห้องนะครับยังต่อรองกันได้อีกนะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับงามๆนะครับพี่น้องครับ เอา นี่ละ ตำนี้มีหยังไว้ อะไรก็ ตายิบโอ้ตาสั่งบ่โอ้ยบ่เป็นหยังซ้ำนี่ บ่ใช่ปัญหานะครับผมว่าแต่อย่าบอดหน่อยเนาะ เอาเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดครับผม ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์เก้าสาม แปดแปดสามห้านะครับเฮาขายความซื่อเนาะซุมื้อเนาะมีหยังเฮาบอกพี่บอกน้องนะครับอันใดเป็นเอาไปเลี้ยงอันใดเป็นเอาไปเนื้อหน่อยเนาะ เอาแต่ว่าหานั่งตำหนิมัน มันก็อาจจะเกิดจากธรรมชาติของงัวหน่อยเนาะเฮาก็ไปเติมเสริมแต่งมันบ่ได้นะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ มันขายความซื้อนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับเมียหัวโล้นตัวดีแห้งนะครับโทรมา สอบถามใหม่แล้วเอานะครับปล่อยปล่อยเบอร์ไปให้แล้วนะครับ เอาเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปตัวใดก่อนนะ ตัวนี้บ่ จะบาทครับคำ
สามสิบห้าเปิดสาม
สามหมื่นห้านะครับผสมไปครับ
บ่ให้เพิ่งสีลูกก็เลยคิดตัว
ได้สีกลูกได้อาทิตย์กว่านะครับเป็นแม่แยกลูกเนาะโครงสร้างดีนะครับพี่น้องสูงประมาณร้อยสี่สิบสามถึงร้อยสี่สิบห้านะครับ อยู่วางนี่แหละครับพี่น้องครับ สามหมื่นห้าพันบาทเนาะเนาะราคาห้องนะครับยังต่อรองได้อีกนะครับ
ต่อรองได้อีก
เป็นงูงัวโอ้ยปล่อยบอกดูอะไรก็เป็นงูแล้วครับพี่น้องเป็นงัวหูกระทบเนาะเนาะเชียงปากพอดีนะครับ
แม่นต้องกลับ
นิสัยเป็นแต่เชียงดีเลย
แม่น
เรายืนนิ่งๆอยู่
เที่ยงพัก
สามหมื่นห้าพันบาทนะครับตำนี้มีหยังบ่ครับ
มี
บ่มีเนาะโอ้โคนหางบักใหญ่นะครับ
จูพื้นเลยห่าง
ป้าโถกกหางปานหางเขี่ยไหม
ห่างจูขี้ดินเลย
หางจิ้วขี้เด่นมับนะครับผม การย่างการเหินกับปกติเนาะครับเนาะ ปกติดีทุกอย่างนะครับ ส่วนสูงได้อยู่ดอกครับพี่น้องร้อยสี่ห้าได้อยู่ดอกนะครับ
มึงไงหน่อยมึงมานี่มึงมานะ
เอาผู้ใดสนใจนะครับอยากได้กำหนาเราไปเลี้ยงนะครับราคาสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ เป็นราคาเปิดราคาห้องนะครับพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลนะครับ อยู่ไกลก็โทรมาต่อรองเอานะครับถ้าต่อบ่ได้ก็ให้เราโหลดครับพี่น้อง <laughs> ถ้ามันไกล <laughs> ถ้ามันไกลก็แจ้งตัวกันเอานะครับพี่น้องมันไกลก็โทรมาต่อรองกันเอาเอาไปติดทองเป็นงัวตัวหาหมื่นเนาะ พี่น้องเอาไปติดทองเป็นงัวตัวหาหมื่นนะครับ บ่ขี้ไร่เด้อครับงัวแดงพี่น้อง เอาตัวนี้ แยกลูกเพื่อนบ่ครับ
ตัวนี้แม่สาวเฮ้ย
โอ้เป็นงัวสาวนะครับ เขาจากดอจักหน่อยเนาะ งัวสาวเขาดอจักหน่อยนะครับไล่ไปได้ครับ
ตัวละสามสิบเจ็ด
ตัวนี้สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับส่วนสูงประมาณร้อยสูสีกันแล้วครับพี่น้องสี่สามถึงสี่ห้านะครับบ่หลุดนี่นะครับ
มันเป็นสัตว์แล้ว
เป็นสัตว์แล้วนะครับ บ่ทันผสมเนาะ บ่ทันผสมนะครับผมมันเป็นสัตว์แล้ว ราคา สามหมื่นเจ็ดพันบาทป่ะครับสามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับยังต่อรองได้อีกนะครับ แข้งขามีตำหนิบ่ครับผม บ่มีเนาะ เอามาอีกตัวครับมื้อนี้
สองตัว
เอามาสองตัวนะครับเพราะท่านได้ขายอยู่เนาะ เอาให้โชคให้มันนะครับ เบอร์โทรติดต่อครับที่พี่น้องมาสนใจ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
ศูนย์หกหนึ่งห้า
ศูนย์หกหนึ่งห้านะครับห้อยหยังครับ
นิรันดร์นิรันดร์
อันนี้ก็นะ ห้อยนิรันดร์นะครับหน้ามนนะครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับผู้ใดอยู่ใกล้ฟังหน้าเล่าพ้นท่องโพชัยร้อยเอ็ดนะครับว่าสิเป็นมุก ฟังมุกดาหารฟังหนองกรุงศรีบัวขาวนะครับกุชินาไร่นะครับมาเอากับหน้าเราไปเลี้ยง บ่ไกลส่งฟรีเนาะก็มาคุยกันนะครับมาเบิ่งอยู่หน้าคอกหน้ารักเอาก็ได้ครับพี่น้องครับ
พ่อกระหลายตัวอยู่
อยู่คอกก็หลายเนาะนะเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับนะครับ เจ้าบาทผู้บ่าวตัวนี้ ฮะ สามหมื่นสามนะครับบอกควายปันพระเอกเกาหลีพุ่นละครับพี่น้องครับบอยก็บ่ได้ยินนะครับ หน้าตาคือเด้อครับพี่น้อง ซื้อหยังก็ ซื้อคิงหยัง <laughs> คิงจองอึนบ่ หน้าตาปานพระเอกเกาหลีมาจูงงัวไข่นะครับพี่น้อง สามหมื่นเท่าใดก็ผู้เบา
สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสาม รูปรอแห้งนะครับพี่น้องเอ้า สามหมื่นสาม งัวกับคาพ่อฟังแหละครับพี่น้องครับลูกตัวเมียเนาะเนาะผู้เบาเนาะลูกตัวเมียนะครับเมียเสื่องไปพี่
แม่ทับแล้ว
ได้เดือนแล้วครับ
แต่ผ่านโลก
โอ้รอพันรอบ ผสมตัวใดไว้ในท้อง
พริกแดงเอิ้นบักอิหยังน้อ สติงเลย์
โอ้ผสมสติงเล่นะครับเจ้าสติงเล่นะครับสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับใบผสมเมียเพิ่นนะครับ นี่ครับวันผสมนะครับหนึ่งมีนาหกหกนะครับใบหลอดครบเด้อครับพี่น้องครับใบเบอร์หมอลูกลูกลูกคมโตพี่หรือลูกหลอด
แม่นลูกโคมโต
ลูกคมโตเนาะ ค้านกับบ่แพงเนาะสามหมื่นกว่าบาทตกตัวละหมื่นกว่านึงไหม อ๋อ ลูกตัวเมียนะครับเมียสูงประมาณร้อยสี่สิบพุ่นเด้อครับพี่น้องครับลูกก็เป็นตัวโพนตัวเล็กดีอยู่ดอกครับ ลูกตัวใดในท้องพี่น่ะมันติดตัวสามบ่
น่าสิประมาณนั้นล่ะลูกสาม
ลูกสามในท้องนะครับสองอย่างน้ำกลนอยู่นี่นะครับ เจ้าของเก่าเราเลี้ยงบ่ดีปานใดเนาะมันขาดน้ำเลี้ยงพวกไปอัดหญ้าวิพี่นี่โอ้ย
แม่น
ห้องสี่หมื่นห้า สี่หมื่นเจ็ดบ่อายแล้วครับพี่น้องครับ มาต่อรองเอานะครับสามหมื่นสามนึงไหม บ่แพงนะครับงวดตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดครับผม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดเก้าสาม
อะไรครับพี่
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม
สองแปดหกเก้า
สองแปดหกเก้านะครับ ห้อยยังพี่
ห้อยปอ
ห้อยปอนะครับอยู่สมเด็จห้อยนี่เนาะ อ่ะขอบคุณหลายๆครับพี่มันมันๆด้วยครับผม ห้อยปัวนะครับทางสมเด็จนะครับเอา ไปยังไงล่ะพ่อ ไปไป
เสื้อนะครับสี่สิบห้า
สี่สิบห้าบ่ครับตัวใหญ่นี่
แม่นครับเสื้อแน่
ท้องไปครับนี่
เดือนหนึ่งครับ
ท้องในเดือนหนึงบ่ทันตรวจเนาะ
มีใบมีหลอด
เอาสี่หมื่นห้าพันป้าโค้งหางนะครับ เอา สี่หมื่นห้างัวสาวเนาะนะ
แม่นครับผมก็สาว
งัวสาวนะครับผม ราคาเปิดราคาห้องนะครับสี่หมื่นห้ามันบ่สูงร้อยห้าสิบกว่าหมดนี่งัว
สิบกว่าครับ
อ๋อตัว
สิบกว่า มีใบ
ตีละ งัวว่ายังไงราคาเนื้อเด้นี่
แม่นครับ
ราคาเนื้อเด้เพิ่นเปิดมันเปิดราคาเนื้อนะครับราคาอิงเนื้อนะครับผู้ใดเอาไปเสื่องติดนี่ฟุกเด้นี่
นี่แหละครับเดือนนึงแล้วครับรับประกัน
โอ้เพิ่นเสื่อง เพิ่นเสื่องได้เดือนหนึงแล้วนะครับเพิ่นประกันให้นะครับ เสื่องตัวใดไว้น่ะ พร้อมตัวบ่ เจ้าวันใหม่นะครับผสมตัวเนาะ ผสมตัวนะครับจุงอีกจักหน่อยนะพ่อ เอาเดี๋ยวเพิ่นยางมาอีกจักหน่อยนะครับ หูเพียงหูน่าจะเพียงปากเด้อครับพี่น้องครับราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับควายหางงามๆนะครับผมสำหรับผู้ใดอยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยงนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับยังต่อรองได้อีกนะครับเดี๋ยวแพนกล้องออกไกลๆจักหน่อยก่อนครับพี่น้องครับ เอางัวก็หูเชียงดีนะครับสูงร้อยห้าสิบบ่ขาดเนาะนะเนาะ ห้าสิบถึงร้อยห้าสิบห้าพุ่นละนะครับผม ตำหนิมีบ่ครับ
นี่ครับ
บ่มีเนาะตำหนิ
ทบทวนรับประกันสองพันปี
ทกถอน โอ้ยรับประกัน สองพัน ปีไดโนเสาร์ศูนย์พันหมดแล้วครับพี่น้องครับ เอาเบอร์โทรติดต่อครับน้าครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าหกแปด
เก้าหกแปด
หกแปดเก้าแปด
หกแปดเก้าแปดน้ายังครับ
เอกครับผม
นายเอกนะครับงัวมาทางไหนครับผม
ดอนจันครับผม
ดอนจานกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องทางอำเภอดอนจานนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเอาใบเสื่องมาให้พี่น้องเขาเบิ่งจังหน่อยนั่นน่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นพี่ใบเสื่องอันนี้เอกสารผสมจริงนะครับพี่น้องครับนี่ครับเอกสารผสมจริงนะครับ
ผมบามันครับผม
แม่นครับเพิ่นเฮ็ดใบโปสเตอร์มาจังซี่แล้วนะครับหันหลังมาจังนะครับ วันที่ผสมนะครับหนึ่งมีนาหกหกนะครับผม หนึ่งมีนามื้อนี้วันที่โอ้ยมันผ่านรอบแล้วนี่
ครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดหรอ ผ่านรอบนึงแล้วนะครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับนะผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้เนาะราคายังต่อรองได้อยู่นะครับขอบคุณหลายๆครับผมมันๆนะครับ หนอกตั้งขาตรงบั้นท้ายใหญ่นะครับหมอก็เพิ่นไปเลี้ยงนะครับ เอาเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะครับ หลายปานใดก้อย
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สามสิบเจ็ดห้าร้อยนะครับ
สาวเป็นสันแล้วครับท่านผสม
สาวเป็นสัตว์แล้วอันนี้ก็เบียดเนี่ยมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เบียดราคาเนี่ยมาอีกตัวหนึ่ง นะครับผสม ผสมได้ยังมือก้อย
ได้รอบนึงแล้วครับ
ได้รอบหนึ่งแล้วนะครับงัวผ่านรอบแล้วนะครับ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยงนะครับ
ใส่เงียบ
เป็นงัวสาวนะครับผสมผ่านรอบนะครับ โครงสร้างดีเลยครับพี่น้องร้อยห้าสิบบวกพุ่นละนะครับ งามดีนะครับ สายพันธุกรรมดีนะครับผม
แม่บอกครับแม่บอก
เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก้อย
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
เก้าสี่สามเก้า
เก้าสี่สามเก้านะครับผมห้อยแบงค์นะห้อยแบงค์นะครับ เอาขอบคุณหลายๆครับไปมันๆนะครับผม อ่ะเจ้าบ่าวนะ
เปิดอยู่หกสามครับ
หกหมื่นสามพันบาทนะครับเป็นลูกสาวพ่อได้ก่อนครับ ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับผม เอา ใบเบอร์หลอดครบนะครับเนาะ ใบเบอร์หลอดครบนะครับลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้อง สายพันธุกรรมป้าดแข้งขานะครับผม
ปีพอดี
แข้งขากระดูกไหม
หกปีวันที่ยี่สิบสี่ครับ
งวด งวดปีเดียวเนาะ งวดปีเดียวนะครับเอามีร่องรอยการเป็นลำปีแต่ว่าหายเลิกหายเด้อครับพี่น้องครับบ่มี ตุ่มบ่มีตัวแบบโผล่ขึ้นมาหลายนะครับผม อ๋อเนื้อหนังต้นโตแม่
หกสิบสามครับ
หกสิบสาม งาม
อ๋อโถ
โอเค
เบิ่งไทยเห็นไหมครับพี่น้องครับตำหนิมีบ่นะ
รอครับรับประกันให้ครับ
ตำหนิไม่มีนะครับรับประกันให้นะครับผมแข้งขาหอดหูตาสะดือพุ่นเนาะ
ครับผม
งามครับยืนงามครับนะครับผม เอานี่แหละครับนิสัยก็เชียงเชียงปานนางแบบนะครับ ยืนดีครับนะครับผมลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง งวดปีเดียวเนาะ ใบเบอร์หลอดครบเนาะ
ครบครับครบ
ใบเบอร์หลอดครบนะครับผม
วันที่ยี่สิบสี่
หกหมื่นสามพันบาทนะครับผู้ใดสนใจนะครับ งามๆนะครับของหน้าเรา เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็ครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่แปด
ห้าสี่แปด
แปดสี่หกห้า
แปดสี่หกห้านะครับ หอยนิดชื่นชมนะครับง่วงงามครับพี่น้องครับ ไข่นี่เพิ่นจับต้องง่วงงามนี่พี่น้อง เอาขอบคุณหลายๆครับหน้ามันๆเด้อครับผม
ครับผม
ง่วงงามทั้งอำเภอชื่นชมมหาสารคามหมดแล้วครับพี่น้องครับ ไข่นี่มีแต่ของแท้ทั้งนั้นแหละครับผม เพิ่นจับเวียดง่วงงามมาเลยนะครับ จะบาทละครับไอ้แม่หัวหล่น สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับเป็นง่วงหัวหล่น ธรรมชาติแต่งเขาไว้ แต่งเขาตัวน้อยเนาะ แต่งเขาตัวน้อยนะครับผมราคาสี่หมื่นห้าพันบาท อายุจักเท่าใดไร ปีกว่าบ่ ลูกสาวพ่อใดมีใบเกิดบ่ มีใบเกิดบ่ ลูกพ่อใดครับ ลูกเคฟสามหนึ่งโอ้เป็นงัวเอฟบ่นี่ มีมีใบเอฟบ่นี่ ใบเอฟก็มีเนาะ มีใบเอฟนะครับพี่น้องเป็นลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับสายพันธุกรรม เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับ เป็นวัว เอฟ หนึ่ง นะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับบอยก็ลืมเบิ่ง กาตีข้างตัวนะครับผมเป็นงัว เอฟ หนึ่ง นะครับ โอ้งามดีครับพี่น้องครับ สูงประมาณร้อยสามหาได้น้อยเนาะ ร้อยสามหานะครับ งัวมาทางใดไอ้ของเรา อำเภอนามนนะครับ เป็นงัว เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับป้านงัว F ราคา ราคาอย่างนี้พ่อซื้อเนาะ แต่กี้ไม่แต่หลักหกเจ็ดหมื่นน้อยเนาะคันว่าคันว่าได้ตีตาตี F แล้วนะครับ ไม่ต้องหกเจ็ดหมื่นขึ้นนะครับผมซื้อหมื่นนี่สี่หมื่นห้า สามหมื่นกว่าเท่านี้ไหมเอา เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก้อย ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหกสาม สี่ห้าศูนย์นะครับผมห้อยยังครับ ห้อยเอนะครับอยู่น้ำมนต์หน่อยเนาะ ห้อยเอน้ำมนต์นะครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับไว้มันๆนะครับผม ห้อยเอน้ำมนต์นะครับ เดี๋ยวขอไปชมอีกชุดหนึ่งนะครับ เอาสวัสดีครับนะครับเอาหอยลี่นะครับพี่น้อง หลายปานใดก็นะ
สามห้าร้อยห้องไว้
สองหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับยังต่อรองได้อีกนะครับเป็นงัวสาวนะครับอายุจี แปดแปดเดือนนี่แหละครับพี่น้องแปดเก้าเดือนนี่แหละบ่หลายดอกนะครับ เอาราคาถูกๆเนาะ แดงบดดิครับพี่น้องบ่เป็นงัวขาวดิสองหมื่นกว่าบาท สองหมื่นสามพันห้าร้อยเนาะนะเนาะ สามหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับ เอาคือยังสิมีคนสนใจอยู่ครับพี่น้องครับ คนหางงามๆเนาะ ห้อยหางสวยนะครับ หางดำปึ๊ดเลยครับพี่น้องครับ เอานิสัยเชียงบือเรื่องดีเนาะ นิสัยเชียงนะครับตำหนิบ่มีเนาะนะเนาะ
มีจักอย่าง
ตำหนิบ่มีนะครับแม่ลูกกี่บาทครับ
แม่ลูกหาหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวเมีย
ลูกตัวสองลูกตัวสอง
นะครับ ลูกตัวสองยางน้ำกลนอยู่นี่นะครับผม สามห้าหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับ โอ้แดงเข้มเลยครับพี่น้องแม่เพิ่นนะครับแม่เพิ่นเป็นงัวแดงเบิดตัวเลยเด้อครับพี่น้องครับ เอาสำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้กำนาเราไปเลี้ยงนะครับห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับก็ยังต่อรองกันได้อีกนะครับเบิ่งประทัดหลังลูกสาวเพิ่น นิสัยก็หูหูพี่น้อง เอา นี่ละ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับ ลูกสาวก็เอาไปแต่งเขาอัดหัวหันบูบูงามๆนี่ก็เป็นตัว หลายบาทแล้วครับพี่น้องครับเอาราคาเปิดราคาห้องนะครับ เบิดแล้วบ่นะ เอา เอาตัวนี้จักบาท ตัวใดก็ สองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับโอ้ยมาสวรรค์ราคางวดเลยพี่น้องปีนี้ ยี่ไก่มีแต่สามหมื่นเก้าบ่ได้ซ้ำนี่
คือคือน้ำในบ้าน
โอ้ยมันก็ ผู้ใดมีเงินซื้อไปขังไว้ขายปีหน้าเนี่ยนะพี่น้อง บัดเทียบเปลี่ยนรัฐบาลแล้วมันดีขึ้นแหม <laughs> จักสิเปลี่ยนบ่เปลี่ยนนี่บ่ก็เว้าไปซั่นล่ะ ก็สิเว้า เที่ยมันเปลี่ยนเนาะพี่น้องเที่ยมันเปลี่ยนเที่ยเศรษฐกิจมันดีแหมมันก็สิดีดขึ้นอยู่ตอนนั้นน่ะเนาะ
ดีขึ้นอยู่ดอกเปลี่ยนรัฐบาล
เอา สองหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะ
หมื่นเจ็ดพันบาท
ราคานี่พร้อมส่งบ่
ต่อรองได้
ต่อรองได้พร้อมส่งอีก
คุยกันคุยกัน
นะครับอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ
คุยกันได้
โทรมาคุยกันนะครับส่วนสูงประมาณเกือบร้อยสี่สิบนี้พี่น้องตัวนี้บ่ต่ำนะครับ งัวสาวนะครับ ซิ่งๆเลยนะครับบือเรื่องดีนะครับเรื่องกระชับเงาหอดนมเลยครับพี่น้องครับ เรื่องสวยเรื่องกระชับนะครับ สวยๆงามๆหน้าตาดีเด้อครับพี่น้องว่าเป็นหน้างัวไทยเด้นี่ หน้าคมนี่นี่หน้าทางดังคมนะครับราคาสองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเป็นราคาเพิ่นเปิดเพิ่นห้องนะครับยังต่อรองได้อีกนะครับ บ่ต่อแห่งดีหลายเนาะน่ะเนาะบ่ต่อแห่งดีหลายว่าซั่น <laughs> เอาคันบ่ต่อแห่งดีหลายว่าซั่นแล้วว่า เอาเบอร์โทรติดต่อนะครับผม
เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
ห้าห้าสองสี่
ห้าห้าสองสี่นะครับผมหอยลี่คนเดิมนะครับเนาะ
ครับ
หอยลี่คนเดิมนะครับขอบคุณครับผม เอาให้โชคให้มันนะครับผมมาซื้อมาขายนะครับพี่น้องครับ งามๆหลายปานใดแล้วพ่อ
ก็จากสามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทท้องไปพ่อ
ยังยังยังงัวไม่สวครับ
ยังบ่ทันท้องเนาะ
งัวไม่สาว
เป็นงัวแม่สาวนะครับ
มีท้องแต่ว่ามีลูก
ครับ
มีท้องแต่ว่าบ่มีลูกว่าซั่นพ่อเราว่านะครับ
แมนครับ
เอ้ยวานบ่มีท้อง
อ๋อ
เบิ้งคักๆเลยครับ
อีกยากโอ้หัวขาดตึง
รับประกันตำนี้เลยงัวนี่เนี่ยเพราะว่าบ่ทันได้ทับครับ
อ่าอันนี้ขึ้นแล้วเด้อนะ
บ่ทันทับเนาะพ่อเนาะ
ยัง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 
โอ้
เอามื้อนั้นคือว่ามันขึ้นทับแล้วซั่นน่ะ
จูงหลังเด้อพ่อเด้อ นะครับ
บักหูขี้
โอ้ยจักว่าแล้วได มื้อนึงว่ากูขึ้น
งัวโกจะออกมามื้อนี้
กูขึ้นทับมาเด้อเว้ยวางซั่น
มึงอย่าเอา
เสียงแล้วมันว่า
เจ้าของผสมเองเลยบ่พ่อ เอา
โขมโต
เว้านัวหัวม่วนกันเด้อพี่น้องครับ
โคมโตท่านไหนล่ะกูแล้ว
เอา ลองได้เพิ่นก็บ่เครียดหรอกครับพี่น้องอยู่ตลาดนะครับผม
ต่อรองได้เหมือนเก่า
ราคาได้ก็พ่อ
สามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะพ่อเนาะ
ประมาณนี้ล่ะ
เอาไปตีทองเอานะครับ
ครับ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 
ผู้ใดมักของซิ่งๆเนาะพ่อเนาะ
ครับงัวแขวคู่ครับนี่
บ่ บ่มักแม่ลูกบ่มักแม่มันนะครับ
แม่นมักแม่สาวสวยๆงามๆจังสิ
แต่ว่าใบก็มักอยู่เด้อครับพี่น้องแม่มันแม่ลูกแต่ว่าคนบ่เอาเด้อครับพี่น้องครับ
แม่น
<laughs> เอา
ไปผสมเอามักตัวใดผสมเอาตัวนี้
บัดบัดคนเขาเจ้าคือบ่เอาพ่อแม่แม่มัน
คนบ่มักนี่ไม่มาน
บัดแม่สาวคือพากันเรียนใส่ครับ
แม่สาวคัก
<laughs> เอา เอาราคาอีกเทื่อหนึงพ่อ
สามหมื่นเจ็ดพันครับ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเอาเบอร์โทรติดต่อพ่อเบอร์
อยาก ต่อรองได้ ต่อรองได้ครับ
เบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่หก
เจ็ดสี่หก
ศูนย์สามเก้าเจ็ด
ศูนย์สามเก้าเจ็ดนะครับพ่อยังครับ
ครับ นาคู
พ่อยังก็พ่อ
พิกัดนาคูครับ
ทีมงานนาคู่นะครับผม
ครับ
อยู่นาคู่ อำเภอนาคู่จังหวัดกาฬสินธุ์เฮาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆเด้อครับผม เอาสำหรับเช้านี้นะครับบอยขอตัดคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องสำหรับคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับจะพ้อกันใหม่เนาะครับพี่น้องครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จักหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บอยในคลิปต่อไปนะครับพี่น้องครับ เอาผู้ใดอยากได้จังใดนะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ คอมเมนต์ติชมราคากันเข้ามานะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับทุกสถานที่นะครับที่เปิด โทรศัพท์เบิ่งช่องบอยเออยู่นะครับขอให้โชคให้มันนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ